สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของข่าวเศรษฐกิจค่ะ
ครับ
ก็จะไปติดตามผลการประชุมของกสทช.นะคะ มีรายงานบอกว่าเห็นด้วยกับมติของที่ประชุมบอร์ดเล็กกสท.ในการปรับลดสัดส่วน
ครับ
ทีวีดิจิตอลในช่องข่าวจากเนื้อหาข่าว 75% เหลือ 50%
โอ้ลดลงมาเยอะเหลือครึ่งเดียวเอง
ใช่
นะฮะรายละเอียดเป็นยังไงตรวจสอบวันนี้กับคุณวุฒินันท์นาหิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณบรรจงคุณอุมาพรนะครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วเพราะว่าผลการประชุมแล้วก็ของบอร์ดกสทช.ชุดใหญ่นะครับก็ได้รับร่างประกาศของกสท.หรือว่าทางด้านของบอร์ดกระจายเสียงชุดเล็กหรือว่ามีชื่อย่อว่ากสท.นะครับหลังจากที่ได้แก้ไขร่างหลักเกณฑ์เงื่อนไขของการประมูลทีวีดิจิทัลสรุปว่าลดเนื้อหาสาระช่องข่าวลงนะครับจากเดิมที่เขาเคยตั้งเอาไว้ว่าร้อยละ 75 สรุปว่าเป็นร้อยละ 50 นะครับก็บอร์ดชุดใหญ่ก็ได้อนุมัติเห็นชอบลงไปทางด้านของกสทช.นะครับคุณถากรตันทศิษย์ซึ่งเป็นเลขาธิการก็บอกนะครับว่าที่ประชุมบอร์ดกสทช.วันนี้นะครับได้มีมติเห็นชอบผลการรับฟังความคิดเห็นสาธารณะแล้วก็คาดว่าจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาได้ในอีก2สัปดาห์ครับซึ่งมติบอร์ดของกสทช. 8 เสียงเห็นชอบร่างแล้วก็อีก3เสียงสงวนความคิดต่อร่างก็คือคุณธวัชชัยจิตรภานันท์กสทช.ด้านเศรษฐศาสตร์คุณสุพิญญากลางนรงค์นะครับกรรมการกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคแล้วก็คุณหมอประวิตร ลี่สถาพรวงศากสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งแน่นอนว่าทั้ง3นี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เป็นที่รู้กันทีเดียวนะครับว่า3ท่านนี้ก็อยากจะให้การประมูลทีวีดิจิตอลนั้นเกิดความโปร่งใสอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าวันนี้ครับในกิจการของกทค.ทางบอร์ดกสทช.เนี่ยนะครับเขาได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับร่างเรื่องของการครองสิทธิ์ข้ามสื่อการจัดทำรูปแบบโครงสร้างหรือว่าแพลตฟอร์มการใช้คลื่นความถี่รวมถึงประเด็นการศึกษาและกำหนดแผนคลื่นความถี่ในย่าน 700 เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะครับส่วนประเด็นการครองสิทธิ์ข้ามสื่ออย่างคุณสุทธิพลทวีชัยการเนี่ยนะครับเขาก็ได้หยิบยกขึ้นมาซึ่งขณะนี้ฮะกำลังจัดทำร่างประกาศเรื่องของการครองสิทธิ์ข้ามสื่ออยู่ โดยเขาจะนำเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดกสทในสัปดาห์หน้า แล้วก็จะเข้าบอร์ดกสทชชุดใหญ่ในวันที่ 14 สิงหาคมต่อไปนะครับ เพื่อที่จะให้บอร์ดนั้นมีมติเห็นชอบร่างก่อนจะนำไปประชาพิจารณ์หรือว่ารับฟังความเห็นของประชาชน ซึ่งคาดว่าจะสามารถประกาศใช้ได้ก่อนประมูลทีวีดิจิทัลซึ่งแน่นอนว่าประมาณเดือนกันยาถึงตุลาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับพูดถึงแก้ไขร่างหลักเกณฑ์เงื่อนไขของการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับพาไปดูสิ่งที่เขาแก้ไขกันมาหน่อยนะครับว่าสรุปแล้วมีด้วยกันอยู่ 3 ประเด็นหลักก็คือ เรื่องของลดเนื้อหาสาระช่องข่าว จากเดิมเนี่ยเขาตั้งไว้อยู่ที่ 75% สุดท้ายก็คือเหลืออยู่ที่ 50% แล้วก็อันนี้คือในช่วงของ prime time นะครับส่วนข้อต่อมาก็คือจะมีการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประมูลอย่างชัดเจน โดยที่กสทช.จะไม่ให้ผู้ร่วมประมูลช่องข่าวกับช่อง Variety HD หรือว่า High Definition เนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน เป็นผู้ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกัน สุดท้ายก็คือเพิ่มราคาของเคาะประมูลช่องเด็กนะครับจากเดิมเขาให้เคาะอยู่ที่ครั้งละ 1 ล้านบาท แล้วก็สุดท้ายสรุปว่าเป็นครั้งละ 2 ล้านบาท เพื่ออาจจะไม่ให้ผู้ประกอบการในทีวีช่องเด็กเนี่ยนะครับได้เคาะกันแล้วก็อาจจะใช้เวลาที่มากขึ้นนะครับ ทีนี้ในนอกจากนี้นะครับที่ประชุมก็ยังได้เห็นชอบในความจำเป็นของการใช้คลื่นความถี่ และก็ระยะเวลาการถือครองคลื่นความถี่โทรทัศน์ และก็การคืนความถี่ถือครองอยู่ในปัจจุบัน โดยสถานีโทรทัศน์อย่างช่อง 5 ช่อง 11 แล้วก็ไทย PBS นะครับก็จะเสนอให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกอบทีวีระบบอนาล็อกไปสู่ดิจิตอลภายใน 5 ปี จากเดิมคือ 10 ปี ส่วนสถานีของไทย PBS เนี่ยก็จะเสนอแผนปรับเปลี่ยนจากอนาล็อกไปสู่ดิจิตอลภายใน 3 ปี แต่ปัจจุบันนั้นคลื่นความถี่ของไทย PBS จะสิ้นสุดเดือนเมษายนปี 57 นะครับเพราะฉะนั้นไทย PBS มีสิทธิ์ที่จะขอใช้คลื่นความถี่ไปจนกว่าการเปลี่ยนผ่านระบบทีวีดิจิตอลจะเสร็จสมบูรณ์แต่ว่าจะต้องไม่เกิน 3 ปีด้วยทั้งนี้นะครับในสำหรับการประมูลทีวีดิจิตอล 24 ช่องนะครับก็จะแบ่งเป็น Variety HD 7 ช่อง สุดท้ายก็จะเริ่มต้นที่ช่องละ 1,510 ล้านบาทเคาะครั้งละ 10 ล้านบาท Variety ทั่วไปหรือว่า SD นะครับจะอยู่ที่ 7 ช่อง เริ่มต้นช่องละ 380 ล้านบาท แล้วก็ประเภทข่าวและสาระ 7 ช่องนะครับเริ่มต้นประมูล 220 ล้านบาท แล้วก็ช่องเด็ก 3 ช่องเริ่มต้นที่ 140 ล้านบาท แต่ว่าเคาะครั้งละ 3 ล้านบาทนะครับ พามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับทางด้านของข้าว วันนี้นะครับกรมวิชาการเกษตรก็ได้เก็บตัวอย่างข้าวสารถุงตรวจซ้ำโดยเฉพาะยี่ห้อที่มีชื่อว่าโคโค่ซึ่งองค์กรผู้บริโภคนั้นก็ได้ตรวจสอบ แล้วก็พบว่ามีสารปนเปื้อนเกิน 50 มิลลิกรัมครับ อธิบดีกรมวิชาการการเกษตรนะครับคุณดำรงจิระสุทัศน์ก็ได้ออกมาชี้แจงกรณีที่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค มูลนิธิชีววิถี แล้วก็ศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อ เข้ามารายงานผลการตรวจสอบข้าวสารถุง 46 ตัวอย่างนะครับพบว่าสารเมทิลโบรไมด์ตกค้างเกิน 50 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมข้าวสารตามที่มาตรฐานของโคเด็กซ์ในข้าวถุงยี่ห้อหนึ่งก็ออกมาบอกว่าได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปเก็บตัวอย่างข้าวที่ตลาดแล้วรวมทั้งยี่ห้อนี้ด้วยแล้วก็มาตรวจสอบพบว่ามีสารตกค้างจริงหรือเปล่าในห้องปฏิบัติการของกรมวิชาการเกษตรก็ถือว่าเป็นห้องปฏิบัติการที่ดีที่สุดของประเทศนะครับใช้ในการตรวจสอบ ข้าวสารตกค้างชนิดนี้ซึ่งจะรู้ผลภายใน 1-2 วันโดยเบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าสารตกค้างที่พบนั้นอาจเกิดจากขั้นตอนการบรรจุถุงที่ผู้ประกอบการอาจจะรีบนำมาบรรจุถุงก่อนที่สารนั้นจะระเหยไปหมดซึ่งปกติก็จะใช้ระยะเวลาในการระเหย 24 ชั่วโมงนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังได้ประสานกับทางอย.ให้เข้าไปร่วมตรวจสอบสายการผลิตของบริษัทข้าวยี่ห้อนี้ด้วยขณะเดียวกันก็ได้ประสานไปยังคุณวิทูลเลี่ยนจำรูนซึ่งเป็นผู้อำนวยการของมูลนิธิชีววิถีเพื่ออยากจะรู้ขั้นตอนการตรวจสอบว่าจะต้องใช้ห้องปฏิบัติการของหน่วยงานเอกชนรายไหนเพราะว่าห้องปฏิบัติการที่ดีที่สุดในการตรวจสอบสารชนิดนี้นะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2แห่งก็คือกรมวิชาการเกษตรแล้วก็บริษัทโคมิกส์แต่ยังไม่ได้รับคำตอบนะครับแล้วก็จะมีการนัดคุยกันในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ด้วยส่วนกรณีของ สารรมข้าวเมทิลโบรไมด์ตกค้างเกิน 50 มิลลิกรัมนะครับประชาชนก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเพราะตอนนี้ยังถือว่าไม่อันตรายเพราะว่าล้างข้าวเพียงหนึ่งครั้งหรือว่าแค่ตักข้าวสารก็จะระหายขออภัยครับก็จะระเหยไปหมดแล้วพร้อมกันนี้นะครับก็จะลดใช้สารเมทิลโบรไมด์ในโรงสีให้เหลือตัวเลขเดียวกันด้วยนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับวันนี้ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะครับก็ได้จัดงาน Fast Auto Show Thailand 2013 ทีนี้ก็มีผู้ผลิตรถยนต์นะครับเข้าร่วมกันอย่างคับคั่งนะครับรวมถึง 16 ค่ายด้วยกันอย่าง Toyota ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าใหญ่แล้วก็ครองสัดส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง 34% ของตลาดนะครับก็ได้ออกมาแถลงสถิติการขายรถยนต์ครึ่งปีแรกของปีนี้ซึ่ง Toyota ก็ยอมรับนะครับว่าตลาดรถ ในปีนี้นั้นเติบโตลดลง 9.5% ครับก็คาดว่าทั้งปีจะทำได้ยอดถึง 1,300,000 คันปัจจัยหลักนะครับก็เท่าที่ทุกคนทราบก็คือหมดสิ้นนโยบายรถคันแรกจากภาครัฐมากระตุ้นตลาดหนำซ้ำก็ต้องเผชิญกับปัญหาค่าเงินบาทและก็น้ำมันแพงส่วนครึ่งปีหลังก็มองว่าการส่งมอบรถคันแรกน่าจะดันยอดขายพุ่งขึ้นไปถึง 22% แล้วก็ปิดยอดกว่า 740,000 คันก็อาจจะทำสถิติใหม่ด้วยนะครับซึ่งทางทีมผู้บริหารชุดใหญ่ของโตโยต้าอย่างคุณวิเชียร เอมประเสริฐสุขนะครับเขาก็บอกว่าโตโยต้าต้องคาดการยอดขายตลาดรถใหม่จากเดิมที่เคยประเมินไว้ลดมากถึง 20% แต่ก็อาจจะทรงๆตัวอยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อุตสาหกรรมรถยนต์ไทยประเมินเอาไว้จากปัจจัยกระตุ้นการเติบโตอย่างผิดปกติด้วยรถยนต์คันแรกที่ทำให้ความต้องการถูกใช้ล่วงหน้าไปแล้วแต่ก็พบว่ายอดขายในช่วง 6 เดือนแรกมีปริมาณการขายทั้งสิ้น 740,000 คันเพิ่มขึ้นมาแค่ 22% เขาก็เลยตั้งเป้าหมายการขายสำหรับรถในปีนี้ไว้ที่ 150,000 คันคิดเป็นประมาณ 12% เท่านั้น แล้วก็คิดเป็นส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 34% ส่วนรถใหม่ที่จะออกมาในปีนี้เนี่ยทาง Toyota เขาก็มุ่งเน้นไปเป็น รถอีโคคาร์นะครับแล้วก็เป็นรถตัวสุดท้ายที่รัฐบาลได้อนุมัติไว้ ส่วนปัจจัยที่ผลต่อตลาดก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเงินบาท มีผลต่อการส่งออกมีแนวโน้มในการแข็งค่าขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันที่สูง แล้วก็รวมถึงการขาดแคลนพลังงานด้วยนะครับ ทีนี้ในงาน Auto Fast Thailand 2013 นะครับ ไปดูกันหน่อยนะครับ วันนี้ Nation Channel ก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ จะมีสีสันมากน้อยขนาดไหน จะมีผู้คนเข้าร่วมอย่างไร แล้วก็ผู้ประกอบการนั้นให้ความสนใจเป็นยังไง มีกลยุทธ์แคมเปญอะไรมาให้บ้าง ติดตามได้จากรายงานของคุณกนกวรรณ มณีแสงสาครครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับค่ายรถวิชุดานะคะหนึ่งในค่ายรถมือสองนะคะที่ร่วมงานในงานมหกรรมครั้งนี้ด้วยถามด้วยข่าวว่าสำหรับคนที่รักรถแล้วก็ชื่นชอบอยากที่จะมาดูรถเนี่ยค่ะทางบูธนี่มีแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นอะไรที่จะรองรับกับหลาย ๆ คนที่จะมาชมรถในงานครั้งนี้บ้างคะ
แคมเปญก็คือว่ารถทุกคันมีจำนวนจำกัด ราคาพิเศษกว่าปกติ แคมเปญช่วงนี้ก็คือ ราคาที่ถูกกว่าราคาปัจจุบันประมาณ 20%
ค่ะยกตัวอย่างสักรุ่นหนึ่งแล้วก็บอกราคากันนิดนึงได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างรุ่นหนึ่งก็คือ Honda Accord นะครับ ปี 08 2.4 EL Navigator ปกติจะขายกันอยู่ที่ 850,000 ถึง 900,000 เราขายแค่ 750,000 9ครับ ราคาพิเศษอันหนึ่งคันยกตัวอย่าง
ค่ะแล้วในเรื่องของคุณภาพรถเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆ นี่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับหลาย ๆ คนที่จะมาร่วมชมงานในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
คุณภาพรถเรารับประกันรถทุกคันอยู่แล้วนะครับ ขายพร้อมรับประกันคุณภาพด้วย เช่น ชนหนักคว่ำมาตัดต่อนะจมน้ำเรารับซื้อคืน 100% แล้วก็ยังรับประกันเครื่องยนต์เกียร์ อีก ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเครื่องยนต์มีปัญหา เกียร์ออโต้มีปัญหา เกียร์เมนนวลมีปัญหา เราก็รับผิดชอบในการ ค่าซ่อมบำรุงให้กลับมาสู่สภาพปกติ
ค่ะ
ครับ
โอเคงั้นท้ายนี้อยากให้ฝากถึงหลาย ๆ คนนะคะที่อยากจะมาชม งานมหกรรม Fast Auto Show ในครั้งนี้กันด้วยค่ะ
อยากให้ งานนี้มุ่งคืนกำไรกับผู้บริโภคได้ซื้อรถราคาถูก กว่าปกตินะครับ เป็นโอกาสทองของผู้ซื้อทุกคน เพราะช่วงนี้ราคารถมือสองเนี่ย ราคาลงมา มากกว่าปกติ ไม่เหมือนทุกปีที่ปีหนึ่งจะลง สักครั้งหนึ่งใช่ไหมครับแต่ปีนี้ลงหลายครั้งทำให้ลดราคาช่วงนี้จะถูกกว่าราคาปกติตามธรรมดานะครับ
โอเคค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากที่จะมาชมรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือว่ารถมือสองนะคะ ก็สามารถมาชมกันได้นะคะ ที่ไบเทคบางนานะคะฮอลล์106 ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ค่ะ
และช่วงนี้ไปติดตามประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันครับ กระทรวงการคลังแต่งตั้งมนุนรัตน์เลิศโกมลสุขเป็นกรรมการผู้จัดการ SME Bank คนใหม่มีผลตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมนี้เดินเครื่องทำงานทันทีสั่งการทุกหน่วยงานต้องดูแลลูกค้าเดิมอย่างใกล้ชิดทุกรายป้องกันไม่ให้หนี้ตกชั้นและรักษาฐานลูกค้าชั้นดีไว้ส่วนหนี้ NPL จะให้โอกาสปรับโครงสร้างหนี้ทุกราย กระทรวงอุตสาหกรรมเปิดโครงการสนับสนุนดอกเบี้ยแก่ SME เพื่อลดผลกระทบจากการปรับค่าจ้าง 300 บาทเพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการ SME โดยการชดเชยดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 3 ของวงเงินสินเชื่อระยะเวลา 1 ปี วงเงินกู้ยืมไม่เกินรายละ 1 ล้านบาทเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้น แบงก์ออมสินยอมรับตัวเลขหนี้เสียเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 1.3% ของสินเชื่อคงค้าง 1.64 ล้านล้านบาทเหตุสำคัญจากการเบี้ยวหนี้ของกลุ่มข้าราชการตั้งเป้าปีนี้คุมให้กลับมาอยู่ที่ 1.1% โชว์ผลกำไรครึ่งปีแรกของปี 1.05 หมื่นล้านบาทสูงกว่าเป้าหมายครึ่งปีจำนวน 1.5 พันล้านบาทคาดทั้งปีทำได้ตามเป้าที่ 20,000 ล้านบาท นายกรัฐมนตรีสั่งทำข้อมูลเชิงลึกเจาะนักท่องเที่ยวผลิตสินค้าและบริการป้อนเฉพาะกลุ่มหวังสร้างรายได้ถึงชุมชนหลังขยับเป้าเป็น 2.2 ล้านล้านบาทเน้นปรับปรุงการเชื่อมโยงของสถานที่ท่องเที่ยวในไทยและในประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งสร้างจุดเด่นด้านวัฒนธรรมเทศกาลและประเพณีต่างๆท่าอากาศยานไทยเล็งสร้างรันเวย์ฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิพร้อมเร่งขยายท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 ปัจจุบันอยู่ระหว่างการออกแบบการก่อสร้างพร้อมกันนี้จะเริ่มดำเนินการระยะที่ 3 ต่อไปเพื่อรองรับผู้โดยสารได้ 75 ล้านคนต่อปีโดยจะพยายามให้การก่อสร้างดำเนินการได้ก่อนปี 2559 แล้วเสร็จก่อนปี 2564 และทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นรอบวันที่ผ่านมานะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอุมาพรอีกครั้งครับ